ขออนุญาตเริ่มต้นที่เจ้าของโปรเจกต์แล้วกันครับพี่
โอเคครับ
ค่ะ
เนครับและในฐานะเจ้าของค่ายด้วย สักทีวันนี้หลังจากที่เราซุ่มกันมานานในการถ่ายทำ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรักมหาสมุทรครับเป็นไงบ้าง
โอ้เป็นการถ่ายทำที่เรียกว่าสนุกแล้วก็มีความแบบว่าความมันความเดือดความอะไรหลายๆอย่างอยู่ในแบบซีรีส์เรื่องนี้ค่ะไม่ว่าตั้งแต่ตอนทำบทจนถึงถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อเลย
เอ๊ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วถามได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างดูจากสีผิวพี่เนเป็นต้นค่ะ
เหมือนฟังแล้วแบบ เออใช่ <laughs>
พี่เนเป็นไงครับเรื่องนี้มันท้าทายยังไงครับกับการกำกับ
ครับผมว่ามันต่อสู้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เยอะมากเลยครับทะเลอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าการอยู่บนเรือเนี่ย นอกจากอย่างเราไป scout โลแล้วใช่ไหมครับแล้วในขณะที่วันถ่ายทำมันมีทีมงานมากกว่านั้นอีกแล้วช่างภาพจะเมาเรือไหมมันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องจัดการให้มันให้ได้กับเวลาที่เรามีแต่เวลาก็ไม่ได้น้อยนะหมายถึงว่าแต่ว่า ก็สามารถผ่านมันมาได้แล้วก็สมบูรณ์อย่างที่อยากได้
เหมือนว่าตั้งใจเลือกไปถ่ายช่วงที่ทะเลกำลังสวยมากๆด้วยร้อนอากาศร้อนมาก
ใช่ใช่ค่ะ คือเราแบบตั้งใจทำโปรเจกต์เนี้ยตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้ว เตรียมตัวตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้ว แล้วเราก็แบบคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายมากๆเขาบอกว่ามีนาคมไปเลยเกาะกูดสวย ไปถึงฝนตก
<laughs>
เสียใจ
<laughs> ใช่ใช่
เป็นไงมันกลายเป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นมาฮะในการทำงาน
ใช่แต่ว่าเราทำเต็มที่ทีมงานทุกคนเต็มที่มากๆเลยค่ะ เรายกคนไปกันเกือบ70คนนะคะกับทีมนี้
นักแสดงกลุ่มนี้เป็นไงครับพี่เด
นักแสดงใช่ไหมครับ
นะทั้งคู่เป็นไงบ้างครับ
คือ FortPeat แบบมันคือเรารู้สึกว่าเราอะไม่ได้เจอกันมาเว้นไปประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วการที่ได้กลับมาเจอน้องอีกครั้ง ในวันที่เวิร์กช็อปต่อ คือผม ประทับใจมากเลยนะรู้สึกว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะแบบ up level ตัวเองมาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้การถ่ายทำมันลื่นไหลสำคัญที่สุดเลย
จริง ที่เรื่องนี้มันมีฉากต้องถ่ายใต้น้ำด้วยเหมือนกัน
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่เนกับการถ่ายใต้น้ำ
ฉากใต้น้ำเนี่ยก็ <laughs>
ฉากใต้น้ำ เราไปเรียนก่อนใช่ไหมคะแล้วก่อนที่เราจะลงถ่ายใต้ทะเลจริงๆอะค่ะเรามีการซ้อมก่อนเรามีซ้อมใต้สระก่อนนานเหมือนกันค่ะกว่าจะแบบให้น้องทุกคนแบบแน่ใจแล้วว่ามั่นใจว่าลงไปแล้วถ่ายได้เพราะว่ามหาสมุทรต้องมีความแบบมั่นใจมีความเป็นมืออาชีพในการลงไปแล้วน้องต้องถอด
ครับ
regulator ต้องถอดหน้ากากใต้น้ำและลืมตาใต้น้ำด้วยก็เลยมีการซ้อมกันใต้สระก่อน
พี่เมย์เองก็มีลงไปดู
ลงไปด้วยค่ะลงไปด้วย ครั้งแรกวันแรกอย่างที่บอกกลัวตายมากเลยค่ะ แต่ว่ามันได้ภาพที่ดีแล้วภาพที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะถ่ายขึ้นมาจริงๆนะอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องๆทุกคนตั้งใจมากๆแล้วเราก็อยากจะเห็นภาพนั้นด้วยตาตัวเอง
ใน part ของการกำกับมันยากแค่ไหนพี่เมย์ในการที่ต้องกำกับภาพใต้น้ำ
คืองานใต้น้ำนะครับมันมีการซ้อมข้างบนก่อน ความหมายคือซ้อมบนบกจริงๆนี่แหละแล้วก็มีซ้อม ในที่โรงเรียน แล้วก็พูดถึงว่าเราก็จะคุยกันว่าเราต้องการอะไรในซีนนี้บ้าง ส่วนในตัว ต้องรักมหาสมุทรเนี่ยเขาพอคือมันเป็นช่วงหลังๆที่ถ่ายทำด้วยเขามีความเป็นต้องรักมหาสมุทรในมุมมองผมมากไปแล้วมากมากจนแบบพอแล้วเลยเพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือสิ่งที่เราต้องการแหละครับว่ามันจะทำยังไงบ้าง
เรื่องที่ต้องการจะสอดแทรกความสวยงามของท้องทะเลไทยพอสมควรเหมือนกันพี่เมย์
ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งใจมากน้อยขนาดไหนในการที่หาภาพสวยๆมุมสวยๆของท้องทะเลไทยมาใส่ในซีรีส์
เรียกว่าเราไป scout โลกันหลายรอบมากๆเลยค่ะว่าเราจะถ่ายตรงไหนตรงไหนดีแล้วก็อันไหนที่จะสามารถแสดงความเป็นมหาสมุทรได้จริงๆเพราะว่ามหาสมุทรคือเขาเป็นคนหนุ่มชาวเกาะจริงๆเราอยากให้เห็นว่ามันมีวิถีชีวิตบางอย่างที่เรานำเสนอให้เห็นแล้วก็อยากให้เห็นว่าความบ้านๆของเขาอะเอาชนะใจหนุ่มเมืองกรุงคนหนึ่งได้ค่ะ
ครับ
แสดงว่าซีรีส์นี้ก็คือเหมือนจะกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยไหมพี่เมย์
อะไรนะคะ
ซีรีส์เรื่องนี้จะกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวด้วยไหม
อุ๊ยอยากจะให้เป็นแบบนั้นค่ะอยากให้ทุกคนได้ไปเที่ยวทะเลไทยกันค่ะสวยงามจริงๆ
อืม
อาจจะมีเสริมก็คือเรื่องนี้ถ่ายช็อตกว้างเยอะเหมือนกันนะ
อืม
อยากแบบเป็นกว้างมากๆจะทำให้ได้เห็นแบบว่าความสวยงาม
มาที่นักแสดงสองคนก่อนนะ เอาเจ้าฟอร์ดก่อนแล้วกันครับในฐานะมหาสมุทรครับเราเป็นหลักเลย
อ่ะครับผม ใช่ ผม love character นี้มากตั้งแต่วันที่ถามว่าพูดใต้ได้ไหมเขาบอกว่า พูดได้นิดหน่อยแต่ก็ต้องทำไม่ได้ครับแล้วก็รู้สึกว่าพอได้อ่าน character ของมหาสมุทรมันคือ character ที่เรารู้สึกว่า มันใกล้ตัวเราจังเลยอ่ะ มันใกล้แต่ก็รู้สึกว่ามันไกลมันเป็น ชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่สู้ชีวิตมากๆเรารู้สึกว่าเราได้เป็นเขาอ่ะเราภูมิใจมากๆแล้ววันที่เราได้ถึงเกาะจริงๆอ่ะมันคือแบบ เข้าใจมหาสมุทรจริงๆเลยอะวันที่ได้ลงน้ำวันที่ได้เป็นเขาอ่ะมันมีความสุขทุกครั้งที่ได้เป็นมหาสมุทรก็รู้สึกว่าภูมิใจมากกับบทนี้
บทของเรามีความยากพอสมควรเหมือนกันมันเป็นหนุ่มชาวเกาะพูดใต้และจะต้องเก่งเรื่องท้องทะเลด้วย
ใช่ ที่จริงมีหลายอย่างที่ต้องฝึกครับอย่างเช่น พูดใต้เนี่ยจริงๆผมเป็นเด็กโตที่ใต้แต่ว่าไม่เคยพูดในชีวิตประจำวันเลยก็จะพูดไม่ได้แบบพูดเลยแรงเลยไม่ได้ อย่างเงี้ยหรือว่าเป็นการดำน้ำก็ไม่เคยดำครับหรือมีฉากบู๊ฉากแอคชั่นหรือว่าฉากอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างเยอะมากก็เลยแบบท้าทายมาก
แต่พอมาจากเจอกับหนุ่มไฮโซจากกรุงเทพว่าไงฮะคุณนักเขียน
ใช่
<laughs> ขยับไปที่ก็ได้
คือผมรู้สึกว่าอย่างของตัวต้องรักครับมันมีความยากตรงที่ว่า พี่เมย์อยากได้ความสวยและความหล่อในคนเดียวกันคือตอนแรกตอนที่ตีความรู้สึกว่าแบบมันจะต้องเป็นยังไงที่แบบว่าตัวละครตัวเนี้ยไม่ว่าหันมุมไหนก็คือสวยและหล่อด้วยจนแบบว่าเราผ่านการเวิร์กช็อปมาผ่านมาแบบนิสัยของเขาจนสุดท้ายก็โอเคออกมาในรูปแบบนี้แล้วก็จริงๆความตื่นเต้นของผมน่าจะเป็นเรื่องของถ่ายซีนดำน้ำครับเพราะว่าเหมือนที่บอกว่าผมทั้งสองคนคือแบบเราไม่เคยมี skill เรื่องของการดำน้ำมาก่อนแล้วมันช่วงเวลาในการถ่ายซีน ความรู้สึกของใช่ แล้วก็โชคดีที่เหมือนเรามีพี่สอนที่แบบว่าคอยดูแลเราตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนที่เราได้ถ่ายซึ่งซีนที่แบบมีการจูบกันแล้วก็ถอดหน้ากากก็คือเราถ่ายกันใต้น้ำจำได้ว่าลึกประมาณ10 เมตร
ใช่ใช่
10 เมตรนะครับใช่ก็ พอเห็นภาพรู้สึกว่าโอ้มันออกมาดีมากเลยภูมิใจ
ภูมิใจมันเป็นอุโมงค์ด้วยครับเป็นอุโมงค์ใต้น้ำเข้าไป สวยมาก
ถ้ำใช่ไหม
ถ้ำเป็นถ้ำ
ใช่
จะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วทาง GMM25 เป็นไงพี่ต้องตามพี่ต้อง
ใช่
มีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนกับซีรีส์เรื่องนี้
โอ้โฮ ต้องบอกขนาดแค่ teaser เนอะวันเนี้ยแค่ teaser อะต้องทุกคนเนี่ยน่าจะรอแล้วล่ะน่าจะรอคอยแล้วเนอะตื่นเต้นไปด้วยแล้วก็มีไมวายอะค่ะเป็นหนึ่งใน partner ของเราที่เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ยังเคยคุยกันเล่นๆเลยค่ะว่า
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ง่ายๆมีไมวายไม่ทำ โปรเจกต์ที่แล้วก็อาจจะเสกลมเสกฝนเสกพายุมาแล้วนะคะ แล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ในความตั้งใจที่จะนำเสนอทั้ง พื้นที่เนาะที่เป็นแบบความสวยงามอะค่ะของทะเลไทย แล้วก็ใน production ต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คือทีมผู้จัดนะคะและทีมนักแสดงที่เรามั่นใจในการร่วมงานกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางมีไมวายมากๆด้วยที่ไว้วางใจทาง GMM25 ให้ได้ออกอากาศโปรเจกต์นี้นะคะ ซึ่งเราร่วมงานกันมาตลอดละในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนนี้นะคะ 4 ทุ่มครึ่งก็ขอให้แฟนๆนะคะผู้ชมทาง GMM25 รอได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน มั่นใจ
แน่นอนเวอร์ชัน uncut ต้องทางไอซี
จริงๆเสริมเลยผมว่าอันนี้คือ Dream Team จริงๆอ่ะเหมือนเรามาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็ทางบ้านผู้จัดมีไมวายนักเขียนผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงคือมันเหมือนเป็นการโคจรอีกครั้งของ Dream Team ที่ผมเชื่อว่าคนทั่วโลกรอคอยเนาะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทางทีวีช่อง GMM25 อย่างเดียว ก็iQIYI ก็ได้รับเกียรติอีกครั้งนะครับในการนำเสนอเวอร์ชัน uncut ซึ่งเมื่อกี้ได้รับสารจากเรื่องหลาย ๆ อย่างก็ตั้งใจได้เลย เป็นอย่างที่ทุกคนรอคอยแน่นอนครับแล้วก็ต้องบอกว่ายิ่งเป็นสมาชิกiQIYI VIP เนี่ย ชัดตาแตกทุกอย่างที่อยากเห็นวิวทะเลวิวกว้างที่คนต่างบอกไปเนี่ยเห็นชัดๆอย่างสวยงามเต็มตาแน่นอน
ท้ายให้พี่เมย์ฝากแล้วกันครับสำหรับ
ค่ะ ก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะคะ ออกอากาศวันแรกวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนช่องทาง GMM 25 เวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ และรับชมย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือ iq.com ค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะค่ะ
insert ครับ